สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานความรักของคนวันอังคารนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2565 นี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ เริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด เป็นพลังงานไล่เลียงแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานโดยรวมนั่นเอง อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้พลังงานที่เป็นโดยตรงของคุณเลยนะคะ แนะนำให้แอด LINE ID ที่อาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะ สั่งซื้อลิปสติกซาริก้าค่ะ ลิปสติกซาริก้าเป็นลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ มีทั้งหมด 3 สี 3 แท่งด้วยกันนะคะ ได้แก่สาริกาสั่งงาน สาริกาสั่งเงิน แล้วก็สาริกาสั่งรักนั่นเองค่ะนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ตรง description นี้เข้าไปดูก็จะเห็น Line Official ของสาริกานะคะ เซตนี้เรียกว่าเซตสาริกาต้องมนนั่นเองนะคะ ผ่านการปลุกเสกมา แล้วก็มีการจารอักขระที่หัวลิปสติกทุกๆแท่งเลยนะคะ ก่อนจะใช้มีบทสวดมนต์ประจำลิปสติกด้วยนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ พร้อมกับขั้นตอนการสั่งซื้อได้ใน LINE Official ของสาริกาได้เลยนะคะ อ่ะ มา ดูกันเพื่อนๆ ที่เกิดในวันอังคาร พลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นเช่นไรนะคะ Page of Pentacles ค่ะ Four of Swords Queen of Pentacles Oh, Seven of Pentacles The World ค่ะ คุณมีความสุขนะ คุณมีความสุขกับการหาเงินหาทองอ่ะ ขอโทษนะคะ ขอสุพัฒน์ปรับทัศนวิสัยนิดนึง <laughs> คุณมีความสุขอยู่กับในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะ การเริ่มต้นการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องทางไกล เรื่องราวต่างถิ่นต่างแดน หรือการเตรียมตัวที่จะไปท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆนานานะคะ คุณ โฟกัสเรื่องนี้นะคะทีนี้ถ้าถามเรื่องของความรักเป็นเช่นไร ดูเหมือนว่าคนมีคู่นะ เรื่องราวของความรักคุณอาจจะไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่มันก็มีความมั่นคงหนักแน่นอยู่ในนี้อยู่นะนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเฉยๆไปนิดนึง ไม่ค่อย take action กับเรื่องของความโรแมนติก หรือความหวั่นไหวสักเท่าไหร่นะคะ แต่ จริงๆแล้วลึกๆในใจคุณก็มีความรู้สึกว่าความรักของคุณมันมั่นคงดีอยู่แล้ว เพียงแค่ขาดความหวาน ขาดความรู้สึกสดชื่นนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้ worry เพราะว่าคุณเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องของการมีเงิน ถ้าหาเงินมาได้มีความสุข ทุกอย่างก็ลงตัว คุณคิดแค่นี้นะคะ คุณก็อาจจะใช้เวลากับครอบครัว กับญาติพี่น้องนะคะ อยู่ในสังคมที่คุณสร้างขึ้นมา มีเกราะป้องกันตัวเองอยู่ในสังคมแคบๆเหล่านั้นนะคะ อย่างมีความสุข อ่ะ ทีนี้มาดูซิว่า พลังงานของคู่ของคนวันอังคารเป็นเช่นไร The Fool ค่ะ Queen of Pentacles Temperance Seven of Wands Two of Pentacles ก็ถือว่าไม่ต่างไปจากความรู้สึกนึกคิดของคุณสักเท่าไหร่นะ คู่ครองของคุณเนี่ยนะคะ แต่บางทีเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องของ การท่องเที่ยวหรือการไปเปิดหูเปิดตาภายนอกมากกว่านะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็ได้ เพราะมันมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในตำแหน่งของคนรักและคู่ครองของคุณนะคะ การเดินทางครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องของการไปท่องเที่ยว หรือการเดินทางไปเพื่อทำงานนะคะ มีในเรื่องของปัญหามีภาระต่างๆ ให้เขาต้องแบกรับอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ก็มีการเงินที่มั่นคงดีอยู่ ดังนั้นดูจากพลังงานนี้นะคะ ก็ถือว่าเรื่องราวระหว่างคุณและคนรักก็เป็นเรื่องราวที่สงบสุข ไม่ค่อยมีปัญหาเข้ามาเจือปนนะคะ แต่ไม่ค่อยมีความโรแมนติก ไม่ค่อยมีความสดชื่นสักเท่าไหร่ เหมือนกับพลังงานของธาตุดินเยอะนะคะ แล้วตัวคนรักคู่ครองของคุณนี่ก็คือไปให้เวลากับสังคมและคนนอกมากกว่า อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะ มีในเรื่องของการลงทุน มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ เกิดขึ้นใน แง่มุมของชีวิตเขานั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูซิ แล้ว ความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่เป็นเช่นไร Three of Swords Two of Cups Justice Nine of Wands Ace of Cups แต่ดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี่นะ คุณน่าจะเป็นลักษณะเหมือนการคุยกันตกลงกันได้อย่างเพื่อน คุยกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานนะคะ หรือในบางรายที่เขาเคยแบบก้าวข้ามผ่านจุดที่มีปัญหาออกมาแล้วอะนะคะก้าวข้ามผ่านจุดที่มีปัญหาก็แสดงว่าในพีเรียดนี้นะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี้ยนะคะคือคุณมองเลยข้ามการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือปัญหาที่เคยมีระหว่างกันไปแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณแม้จะมีเรื่องมีราวที่มันคอนฟ lict จิตใจกันนะคะ แต่มันก็จะสามารถตกลงกันได้และพูดคุยกันได้อย่างเพื่อนนะคะ บางรายนะคะ ก็อยู่ในขั้นตอนของการตกลงเจรจากันในการที่จะแยกทางกันอย่างเป็นเพื่อนต่อที่ดีต่อกัน เนี่ยมันมีขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องของ การ เกี่ยวข้องกับ คดีความนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ เป็นคดีความเกี่ยวกับกรณีพิพาทในด้านของความรักและครอบครัวนะ เพราะฉะนั้นบางรายก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการทางศาลว่านะจะจัดการหย่ากันยังไงจะ แบ่งแยกกันยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณน่ะเลยข้ามผ่านจุดที่เขาเรียกว่าต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันละ แต่มันเป็นลักษณะเหมือนกับการคุยกันอย่างเพื่อน เปิดใจคุยกันนะคะ คุณก็เลยไปโฟกัสเรื่องของการงาน แล้วก็รอวันเวลาที่ เรื่องราวต่างๆมันจะคลี่คลายนะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานความรักซ้อนนะตรงนี้นะคะ ไม่ใครก็ใครนะคะ อาจจะมีคนอยู่ในใจอะนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือคุณกับคู่ของคุณเนี่ยมันเกิดการคอนฟ lict ขัดอกขัดใจกันมาเนิ่นนานนะคะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่าอยู่กันเจอหน้ากันบางทีทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่พอเวลาห่างกันหายกันเกิดความรู้สึกคิดถึงกันอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ โอกาสแห่งการที่จะ ได้รับความยุติธรรมทั้งของตัวคุณและก็ทั้งของคู่ของคุณมีสูง แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ หลังจากการรอคอยสิ้นสุดลงนะคะ Ace of Cups มาก็คือเป็นในช่วงเวลาที่จะตัดสินใจแล้วว่าต่อไปจะดำเนินชีวิตยังไง จะแยกทางกันหรือจะแยกบ้านกัน แล้วจะไปอยู่ยังไงอะไรยังไง เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่าเจรจาหรือการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา อันนี้ในเคสของ กรณีที่อยู่ในขั้นตอนของการที่แบบว่าเตรียมที่จะ separate หรือเตรียมที่จะแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณก้าวข้ามผ่านจุดของปัญหามาละ แต่พูดคุยกันอย่างเพื่อน พูดคุยกันอย่างทำความเข้าใจว่า เราจะมีชีวิตที่รักใคร่ปรองดองกันเหมือนเป็นเพื่อนที่คอยดูแลกัน แต่อาจจะ ไม่ค่อยหวานไหวแบบคนรักอีกแล้วอ่ะเพราะว่าเหมือนกับความรู้สึกนั้นมันหายไปเนิ่นนานแล้วอ่ะคุณเหมือนเป็นคนที่คุ้นชินกันแล้วเหมือนเป็นคนที่อ่ะ คงจะเคลียร์กันตกลงกันว่ายังอยู่ในชีวิตต่อกันนะแต่เราจะไม่ยุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ความรับผิดชอบที่มีร่วมกันก็ยังคงต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่างเช่นถ้าครอบครัวไหนมีลูกก็ควรที่จะต้องดูแลลูกนะคะจัดแจงว่าส่วนไหนเป็นของใครส่วนไหนต้องดูแลใครอะไรประมาณนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยการเจรจากันอันนี้ในลายของคู่สามีภรรยาที่มีปัญหาในเรื่องของการครองคู่แล้วก็อยู่ในขั้นตอนเหล่านั้นนั่นเองแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของคดีความหรือศาลหรืออะไรต่างๆนานานะคะก็มีอีกในหนึ่งที่จะบ่งบอกให้รู้ว่านะคะคุณ จะเกิดการขัดแย้งกันนะคะขัดแย้งกันในด้านของคำพูดการเจรจานะคะ จนบางครั้งเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้ชิดกันอยากจะห่างๆกันไปเพราะห่างกันแล้วคิดถึงกันแต่พออยู่ใกล้กันแล้วมันอาจจะเกิดคอนฟ lict กันได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นใน period นี้นะคะก็แบ่งออกเป็น2 section สำหรับ section ของคนที่กำลังจะเตรียมตัวที่จะแยกทางกันนั่นคือการหย่านั่นเองและอีก section ที่2คือคนที่อยู่ด้วยกันนะคะแต่มีปัญหา ขัดอกขัดใจซึ่งกันและกันมันจะต้องห่างกันในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการห่างกันหรือการรอคอยหรือการทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนขึ้นแต่พอห่างกันแล้วมันได้ผลต่อจิตใจมันทำให้เกิดความรู้สึกรักและคิดถึงกันมากขึ้นนั่นเองนะคะโอเค เดี๋ยวไปดูซิ พลังงานของไพ่อะไรจะมาให้คำแนะนำต่อ ไพ่นางฟ้าแล้วกัน Yes ไพ่ตอบว่าใช่ Within the next few months ภายในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าค่ะ It's up to you <laughs> แล้วแต่คุณเลย Ask your angel นะคะ แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ การตัดสินใจของคุณนั้นคืออะไรเป็นสิ่งที่ถูกเสมอ ไพ่บอกออกมาอย่างนี้นะคะ Within the next few weeks <laughs> นะคะอ่ะเขาบอกว่านะคะ ใช่คำตอบนะคะ มันเป็นคำตอบที่ใช่ถ้าคุณคิดอะไรนะคะ ภายในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ว่าจะตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ ไปในทิศทางใดนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ ก็ขอให้คุณเนี่ยสงบจิตสงบใจนะคะ บางทีอาจจะต้องสื่อสารใช้สมาธิหน่อยสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาปกปักรักษาและคุ้มครองคุณอยู่ เพื่อหาแนวทางอะไรที่มันคลี่คลายปัญหาไปได้ ซึ่งมันจะคลี่คลายได้ภายใน อีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า คุณจะหาทางออกของปัญหาได้นั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนที่มีคู่เดี๋ยวไปเจอกับคนคบคนคุยกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนวันอังคารในสถานะของคนคบคนคุยนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ และคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เขาเป็นเช่นไร คุณอาจจะห่างหายกันไปหรือยังคบกันอยู่ก็ได้นะคะ จะดูว่าพลังงานนี้จะไปตกอยู่ที่ สถานะไหนนะคะ เพราะคนคุยอาจจะมี2ลักษณะ คุยอยู่ ยังคุยกันอยู่ดีนะคะ กับเงียบหายกันไปเนิ่นนานแล้ว Chariot ค่ะ Ace of Swords The Sun Justice The Empress ค่ะ พลังงานหน้าไพ่มันดูเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ เคยคุยกันนะคะคุณรู้สึกดีต่อกัน แต่แล้วคุณก็ มีความนิ่งเงียบหายไปนะคะ แล้วก็คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยน่าจะเป็นคนไกลด้วย เพราะคนนั้นน่ะก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ห่าง ไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณอ่ะมันต้องอยู่ห่างไกล แล้วก็มีความคิดถึงกันอยู่ นะคะ ทีนี้มันเหมือนกับว่า มันอาจจะ คุณอาจจะนิ่งเงียบไป หรือคุณอาจจะไม่ค่อยได้แบบติดต่อ ไม่ค่อยได้สื่อสารกับใครคนนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆคุณต้องการเคลียร์ตัวเอง ต้องการความชัดเจน ต้องการทำให้ตัวเองเนี่ยถูกต้องซะก่อน นะคะ คุณอาจจะมีพลังงานอะไรที่มันติดค้างอยู่คาราคาซังอยู่ แล้วคุณต้องการความชัดเจนมาเคลียร์อะไรประมาณนี้ คุณก็เลยมีความรู้สึกกังวลวิตกนะคะ และอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ดูแนวโน้มแล้วว่ามันก็เกือบที่จะใกล้ที่จะเคลียร์ได้หมดทุกอย่างแล้ว ใกล้ที่จะชัดเจนแล้ว คุณเริ่มที่จะแบบมองเห็น ช่องทางหรือมองเห็นหนทางแห่งความสว่างไสวของความหวังของคุณแล้ว ทั้งๆที่เหมือนกับว่าในใจคุณเนี่ยเครียดและวิตกกังวลมาเนิ่นนานนะคะ กับคนที่คุณเคยคบ คนที่คุณเคยคุยอยู่ คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะให้ความชัดเจนกับเขานะ นะ แต่แล้วก็คือคุณเคยทำให้เขาเจ็บปวดหรือยังไงนี่แหละ คุณก็เจ็บปวดไม่ต่างจากเขาสักเท่าไหร่เลย ไพ่ออกมาบอกแบบนี้อ่ะ มาดูสิ แล้ว คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยคนนั้นเขาเป็นเช่นไรนะตอนนี้นะคะ Ace of Pentacles Hangman Tower Three of Chalices Five of Chalices เขาเสียใจนะ คนที่คุณเคยคบ คนที่คุณเคยคุยอยู่อ่ะ เขายังคงยึดติดยึดมั่นอยู่ในสิ่งต่างๆ ความรู้สึกต่างๆที่เคยมีระหว่างคุณกับเขาอ่ะนะคะ แต่ เขาทุกข์เหลือเกิน คนที่คุณเคยคบเนี่ย เขาทุกข์เหลือเกินกับปัญหากับสภาวะที่เขาอึดอัดใจแล้วเขาไม่สามารถที่จะอธิบายหรือไม่สามารถที่จะแบบ ถามคุณได้ ดูเหมือนว่ามันมีการปิดกั้นกันเกิดขึ้น แล้วเขาก็มองดูว่าความสัมพันธ์นี้มันแตกสลายไปแล้ว มันหายไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะย้อนคืนกลับมาได้อีกแล้ว ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย คุณเริ่มที่จะมีความหวังถึงปัญหาที่ต่างๆ มันจะค่อยๆคลี่คลายแล้ว แต่ตัวของเขาเนี่ยเขาหมดหวังที่จะรอแล้วอ่ะ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยอ่ะ เขาหมดหวังที่จะรอแล้ว เขาพยายามไปโฟกัสเรื่องของเพื่อนฝูง เรื่องของการงาน เรื่องของสังคมของเขานะคะ แล้วก็ เก็บเอาความรู้สึกชอกช้ำใจเอาไว้ลึกสุดใจ แล้วก็พยายามตัดใจจากความรักครั้งนี้ ทั้งๆที่รู้ดีว่า มันไม่ได้ง่ายๆในการที่จะตัดใจ เฝ้ามองดูความรักที่มันล้มระเนระนาดไป ทั้งๆที่ ภายในใจก็ ยังเคยนึกถึงเรื่องราวดีๆระหว่างกัน ยังไม่เคยลืมเลือนเลย นี่คือความรู้สึกของเขา อ่ะ มาดู พลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ โอ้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 ย ไพ่ร่วงหมดเลย โทษที ว้าว Six of Pentacles มันมีการ คิดถึงกันนะเนี่ย มันมีพลังงานแห่งความคิดถึง มีพลังงานแห่งการอยากหยิบยื่น สิ่งดีๆให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง Five of Cups ไพ่บิน Six of Wands โอ้โห Wheel of Fortune ว้าว แล้วก็ Nine of Wands ค่ะ ดูจากพลังงานมันค่อนข้างดีนะ มันอาจจะ <laughs> มันมีความรู้สึกที่ยังคิดถึงโหยหา อะไรอาวรณ์ต่อกัน แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะจบสิ้นไปเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วคนคนนี้หรือว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอ่ะเขาก็มีความสุขเขาอกหักเขาหมดหวังเขาสิ้นหวังแล้ว แต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มันน่าจะมีสัญญาณเตือนที่ดีเข้ามา Six of Wands ค่ะ Six of Wands นี้ก็คือเป็นไพ่แห่งชัยชนะนะ แล้วในภาพเนี่ยเป็นภาพ ผู้หญิงกับผู้ชาย เหมือนใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังเฉลิมฉลองความสุข มีแนวโน้มที่จะได้รียูเนียนกันอีกครั้งนะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะอะไร เพราะว่าโชคชะตามันได้หมุนวน ได้นำพาพัดผ่านเรื่องร้ายๆนะคะนำพาเรื่องดีๆเข้ามา มันเป็นความรู้สึกที่ยังตราตรึงใจอยู่นะ อดทนรออีกนิดนึงนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าเขาก็ยังคงยึดมั่นใน ความสัมพันธ์นี้ยังคงยึดถือไว้นะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเขาก็รู้สึกผิดเหลือเกิน รู้สึกผิดตรงที่ว่า เขาได้ทำให้คุณเสียใจ นะคะ ได้ทำให้คุณเสียใจหรือได้ทำอะไรบางอย่างที่ เขาไม่คิดว่าคุณจะให้อภัย ประมาณนั้นนะคะ พลังงานมันมีแนวโน้มที่จะมีการ reconnect กันอีกครั้งหนึ่งนะจากหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับข่าวสารหรือได้รับอะไรบางอย่าง เป็น feedback ที่มันมีผลทำให้คุณรู้สึกดีได้นะคะ มาดูซิไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรอีกนะในความสัมพันธ์นี้ Wait ค่ะ ให้รอ Listen to your intuition ฟังเสียงภายในคุณนะ Don't stop. In situation, the situations will improve. สถานการณ์เนี้ยมันจะดีขึ้น There's something better เห็นไหมทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น ไพ่ออกมาบอกเป็นแบบนี้นะคะ ให้รอค่ะ แล้วก็ให้ฟังเสียง ภายในที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ Don't stop ในที่นี้คืออย่าหยุดคิดในทางที่ อย่าหยุดคิด ในทางที่เขาเรียกว่า ให้คิดไปเรื่อยๆอ่ะอย่าหยุดนะอย่าหยุดก็คือคิดว่าเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาหรือว่าความรักครั้งนี้มันจะต้องกลับมาคอนเนคกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสถานการณ์ต่างๆมันก็จะดีขึ้น มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ดีขึ้นบางครั้งเนี่ย ความคิดของคุณมันปิดกั้นตัวคุณเองแล้วมันทำให้คุณไม่กล้าแม้แต่จะเอื้อนเอ่ยหรือจะทักทายคนที่คุณเคยคบคนที่คุณเคยคุยแล้วคุณทิ้งความสัมพันธ์นั้นไป ถ้าคุณกล้าสักนิดนึงคุณกล้าทักทายหรือคุณกล้าคุยกับเขาสักนิดนึง ทุกอย่างมันจะเปิดออกไปหมดเลยไอ้สิ่งที่คุณกลัวทั้งหมดเนี่ยคุณจะเริ่มรับรู้เลยว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เขาก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนเพียงแค่ว่าเขารู้สึกเสียอกเสียใจกับการที่คุณอิกนอเขาไปเลยโดยที่ไม่พูดหรือไม่ได้อธิบายอะไรให้เขาได้รับรู้มาก่อน มันก็เลยทำให้มีบาดแผลในหัวใจแต่ความรักครั้งนี้มันจะ improve ขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่าคุณชาววันอังคารเปิดใจนะคะแล้วก็ลดทิฏฐิมานะลง หันกลับมาพูดคุยกันมันก็จะทำให้ความรักครั้งนี้มีความสุข เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับคนโสดกันต่อเลยนะ สวัสดีค่ะ คนโสดมาดูสิ พลังงานคุณเป็นเช่นไร Seven of Artemis The Moon Five of Pentacles Hangman Four of Chalices เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีอ่ะติดลบอ่ะความรู้สึกคุณติดลบอ่ะนะคะถ้าถามหาในเรื่องของความสุขไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีปัญหารอบข้างนะคะหรือไม่ก็คุณก็อาจจะไปทำอะไรที่ให้คนอื่นเขาแบบเสียอกเสียใจไว้แล้วคุณก็อาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะ กลับไปพบปะเจอหรือไม่ค่อยกล้าที่อยากจะกลับไปเจอหน้าอะไรกันเนี้ยนะคะมองหน้าไม่ติดว่างั้นเถอะอะไรประมาณนี้มันเป็นพลังงานที่คุณค่อนข้างอึดอัดในเดือนมิถุนายนเนี้ยนะคะไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะคะขาดแคลนมีปัญหาด้านของเงินเงินทองทองด้วยมีความเครียดความกดดันเข้ามามีการแบกรับภาระอะไรบางอย่างหรือถูกเอารัดเอาเปรียบในแง่ของการเงินนะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนวันอังคารที่เป็นคนโสด อ่ะมาดูซิ มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไหม King of Swords โอ้โห นั่งตั้งท่าเลย Knight of Swords โอ้โหลุยอย่างเดียว The Empress Strength และ Five of Pentacles ไม่น่าจะมีใครเข้ามาใน period นี้นะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่คุณได้ติดต่อกับผู้คนนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ คนที่มีศักยภาพเหนือกว่าคุณ มีเกณฑ์ได้ติดต่อ แล้วเขาเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนเอาจริงเอาจังมุทะลุดุดันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เป็นคนที่มีมาตรฐาน ในความคิดสูง บางครั้งก็ หวังผลในระยะไกล แล้วบางที คนรอบข้างอาจจะทำให้เขาไม่ได้ คนลักษณะแบบนี้จะเข้ามาวุ่นวายอยู่กับคุณนะคะ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของเจ้านายก็ได้ รูปแบบของลูกค้าก็ได้ หรือคนที่คุณร่วมงานกันอะไรประมาณนี้ พลังงานไม่ได้โชว์มาในด้านของความรักค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ของชาว วันอังคารในสถานะคนโสดอาจจะยังต้องรอโสดต่อไปก่อนนะ เพราะดูแล้วจากหน้าไพ่มันยังไม่มีใครคนใหม่เข้ามาในชีวิต มีเรื่องราวให้คุณจะต้องสะสางแก้ไขปัญหานะคะ ได้ติดต่อเกี่ยวพันกับคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าคุณนะคะ ทั้งผู้หญิงและก็ทั้งผู้ชายเลยก็ว่าได้นะคะ แนวโน้มคุณจะแก้ไขปัญหาได้ไหมHierophant ขึ้นมา ไพ่นักบวชนะคะ ไพ่ King of Wands ค่ะ คุณอาจจะอยู่ท่ามกลางผู้หลักผู้ใหญ่นะNine of Pentacles การที่คุณจะต้องทำให้ความต้องการนะคะ หรือความรู้สึกของผู้หลักผู้ใหญ่รอบข้างเนี่ยไปในทิศทางที่ดี คุณก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากๆนะคะ นะคะ โอเค แล้วผู้ใหญ่จะเมตตาคุณ แล้วก็จะเอ็นดูคุณนะคะ ให้โอกาสในด้านของการงานที่ดีขึ้นกับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคนที่โฟกัสของ ชาววันอังคารในสถานะคนโสดไม่มีความรักนะคะ อาจจะมีคนที่โฟกัสเช่นเจ้านายลูกน้องคุณก็หรือจะเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่แนวโน้มความสัมพันธ์จะให้ประโยชน์ซึ่งกันและกันได้ดีนะคะ คุณอาจจะได้งานนะคะ หรือคนนั้นอาจจะได้ในเรื่องของผลประโยชน์ด้านของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วควรจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ความมีเสน่ห์ของคุณนี่แหละมันจะดึงดูดทำให้ผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ แล้วก็ส่งเสริมทำให้การงานคุณมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นมาดูซิ ไพ่นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรต่อนะ Look for a sign เขาให้มองดูสัญญาณเตือน Listen to your intuition ฟัง เขาเรียกว่าอะไรอะฟังความชาญฉลาดของคุณภายใน ปรีชาญาณของคุณภายใน get more information นะคะ เวลาที่คุณอยากรู้เรื่องอะไร อยากจะตัดสินใจเรื่องอะไร ก็ขอให้คุณเนี่ยนะ สืบค้นรายละเอียดต่างๆ ประกอบการตัดสินใจให้ได้อย่างเยอะๆนะคะ Compromise อาศัยการประนีประนอมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้า กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะอันไหนที่ไม่ควรทำนะคะ ความ ก้าวร้าวรุนแรงก็อย่าทำนะคะ อย่าทำ เพื่อจะทำให้ตัวคุณเป็นที่รักค่ะ There's something better มันจะมีอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์หรือ relationship นี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดสรุปอย่างนี้นะคะ ความรักใหม่ไม่มีเข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าคุณอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ลูกค้าเจ้านายหรืออะไรต่างๆ ก็ตามทีนะคะ คุณดูสัญญาณเตือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างดีขึ้น เพราะฉะนั้นต้องยืดหยุ่นนะคะ รอบรู้ให้มากๆ ยืดหยุ่นนะคะ มีความประนีประนอมสูงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคจบแล้วหากใครชอบการอ่านไพ่ของจันแพทนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำทุกวันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย